ปีนครับ ไปเลย สไลเดอร์สีแดงวู้ อ๋อ นี่ไงมันขึ้นจากตรงนี้ไอ้สไลเดอร์สีเหลืองตัวเนี้ย มาเล่นกัน สวัสดีทุกคน วันนี้ครับลุยเกม Roblox แล้วกับ map Water Park นั่นเองวู้ฮู้ นี่ครับ map นี้ครับเป็น map นี่เป็นสวนน้ำนะครับวู้มีเครื่องเล่นเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะ วันนี้เราจะมาพักผ่อนกัน เราจะมาเล่นสวนน้ำกันมา เราจะมาเล่นนี่กันด้วยสไลเดอร์ อันนี้เป็นสไลเดอร์สีชมพูก่อนนะ นี่ครับเรามาเล่นกันเลยโอ้ โหสนุกมาก มาเดี๋ยวเราไป จะได้โชว์การกระโดดน้ำนะครับ นี่ มาโดดน้ำกัน นี่โดดน้ำไป จริงๆเนี่ยเขามีชุดให้เปลี่ยนด้วย เดี๋ยวพอเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อน โอ้โห มาเล่นสวนน้ำไม่เปลี่ยนชุดชุดก็เปียกหมดทีเนี่ย นี่คืออะไร ไม่ได้เป็น shop นี่ซื้อได้ ดูชุดดิ ขอดูชุดหน่อย โอ้เป็นชุดแบบนี้ แบบมันมีแบบชุดว่ายน้ำไหม อ๋อมีชุดว่ายน้ำไหมทุกคน เอาแบบชุด ว่ายน้ำ ซื้อได้ตรงไหน โอเคช่างมันเถอะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดหรอก <laughs> เรามาเล่นทั้งนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลเดอร์ สีแดงๆนี่ดีกว่า ดูตรงนู่นเลย เขาก็จะมีอาหารนะมีร้านอาหารให้ซื้อกินได้ด้วย เป็นของต่างๆนี่คืออะไรอ๋อตรงนี้ก็เป็นสไลเดอร์มาเล่นกัน เป็นนี้ เฮ้ยมีอะไรเหลืองๆด้วย มันจะเป็นท่อหรือว่าอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปได้ไหม หรือว่ามันต้อง ไป ออกมาจากตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้มีเห็ดด้วย นี่สไลเดอร์แบบไม้ ขอนไม้นี่ตรงนี้ ไม่ว้าวเท่าไหร่ตรงนี้ ไปเล่นสไลเดอร์สีแดงกัน มีเพชรให้เก็บด้วยเหมือนจะเอาไปซื้ออะไรบางอย่างนะเพชรเนี่ย ปีนครับ ไปเลยสไลเดอร์สีแดง ตรงนี้คืออะไร อ๋อเหมือนจะเป็น ที่แช่ เป็นที่แช่ นี่ สบาย นี่มันเนี่ยตรงสีเหลืองๆตรงนี้ ผมว่าเราจะเข้าจากทางนี้แน่เลย ชึบ เข้ายังไง เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์เนี่ยสไลเดอร์ฟ้าเหลืองเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกันโอ้ดูเพื่อน สไลด์กันมา 4-5 คนเลยเยอะ ไปครับ มันขึ้นจากตรงไหน อ๋อดิขึ้นจากตรงนี้ครับ โอเคเรามาเล่นสไลเดอร์อันสีเหลืองๆนี่ดีกว่า ไป อ้าวไม่เป็นไร มันไม่ไหล ว้าวมันไม่ไหลเดี๋ยวเอาใหม่ดิ ทำไมมันไม่ไหลอ่ะ ปีนขึ้นไปใหม่แล้วก็สไลด์ลงมา ชึบ เอาใหม่ฮะ มีแหละคลิกเพื่อเริ่ม มัน ไปไหนนี่เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์สีเขียวนี่ดีกว่า น่าจะมันมาก ต้องขึ้นจากตรงไหน ทางขึ้นมันก็ซับซ้อนซับซ้อน ตรงนี้คืออะไรอ๋อนี่ไงมันขึ้นจากตรงนี้ไอ้สไลเดอร์สีเหลืองๆตัวเนี้ย เล่นอยากได้เล่นไอ้เนี่ยสไลเดอร์สีเขียวเนี่ย แต่ว่ามันขึ้นจากตรงไหนเนี่ยสิว่าตรงนี้เป็น เหมือนจะเป็นสระเล็กเหรอ อ๋อตรงนี้เป็นสระเด็กครับ เขามีสระเด็กให้เล่นด้วย ว้าวดีนะเกมดีมาก สมจริงอยู่นะ แบบผ่อนคลายนี่แล้วก็สามารถ นั่งได้ด้วย โอ้มันจะขึ้นจากตรงไหนวะ สไลเดอร์สีเขียวเนี่ย นี่สไลเดอร์นี้ ห้องควบคุมอ่ะนี่เป็นห้องควบคุมอ๋อต้อง เป็น game pass มาเล่นกันอ้าวอ๋อมันมีที่กั้น มันก็เลยเล่นมันมีที่กั้น โอเคเราไปเล่นโซนต่อไปดีกว่า ไปตรงนี้ครับที่เป็นสวนน้ำกลางแจ้งเฮ้ยสไลเดอร์นะน่าเล่นน่ะสไลเดอร์สีฟ้านั่นน่ะ เออน่าเล่นน่าเล่นอย่าบอกนะว่าเสีย game pass แต่โอ้โหสไลเดอร์นี่สไลเดอร์อุโมงค์สีฟ้านี่โอ้โห สูงมากขึ้นไปดูดิ มันน่าจะถลายลงมานะ แต่ว่าอันนี้มัน ตก สไลเดอร์สีฟ้าอยากเล่นสไลเดอร์สีฟ้า สูงอยู่นะเออว้าเออเล่นนี้ก็ได้ ดูดิทุกคนกับรถไฟเหาะ อยากเล่นน่ะ น่าเล่นมาก ตรงนี้เป็น game pass อ่ะ เป็น roller coaster น่าจะมันมากเลย ใครมี Robux ก็เล่นได้นะครับมาเล่นตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นสไลเดอร์เหล็กมันเล่นไม่ได้ มาลงสีเหลืองเหมือนกันวู้ วู้ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นสไลเดอร์ อันไหนต่อดี ถ้าเป็นสไลเดอร์เหล็กมันน่าจะเล่นไม่ได้นะ ต้องหาสไลเดอร์แบบเนี่ยปกติแบบนี้ ว่านี่ไงสไลเดอร์สีชมพูสีชมพูแบบนี้ ไปเลยเพื่อน เล่นไม่ได้อะเพื่อนโอ้ยเล่นสิทำไมไม่โอ้ย จะมานั่งเกะกะทำไมล่ะเพื่อนมาฮะ เราแบบเล่นกันเยอะแล้ว เรามาพักซื้ออะไรกินดีกว่านะทุกคนนะ นี่มีร้าน ต่างครับ มีอาหารให้เรากินด้วย โหลสวัสดีครับ เสีย Robux โอ้โห นี่ VIP 99 Robux โอ้โห ได้ข่าวว่ามันมีให้กินด้วยใช่ไหมอ๋อ ตรงนี้มีร้านคาเฟ่ แล้วแบบมันไม่มีเครื่องเล่นที่เยอะนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย